วันนี้เราจะมาสอนลงทะเบียน Broker Interstellar กันนะครับ ขั้นตอนแรกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ไอ เอส จี ดอท คอม ขั้นตอนที่สองนะครับ คลิกไปตรงที่บัญชีจริง ขั้นตอนที่สาม ในส่วนของ Registration Information นะครับ ให้เราทำการกรอกประวัติให้เรียบร้อย หลังจากนั้นกด next สี่ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของ Trading Account ให้ทำการกรอกตามนี้นะครับ แพลตฟอร์มให้เลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ Live Account Type เป็น Global Real Account Leverage หนึ่งต่อห้าร้อย หลังจากนั้นคลิก next ขั้นตอนที่ ห้า ครับ ระบบจะให้เราใส่ โอ ที พี ยืนยัน ซึ่ง โอ ที พี นี้นะครับ จะส่งมาให้เราทางอีเมล หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะแจ้งเตือนเราว่า registration request successfully submit please wait for administrator review ความหมายของประโยคนี้ครับ ก็คือเขาจะบอกเราว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำการรอตรวจสอบยืนยันจากทางระบบก่อนครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ